สวัสดีค่ะ วันนี้ ELVIRA ขอแนะนำการกรอไส้กระสวยนะคะสำหรับจักรเย็บผ้า ELVIRA Sweetie รวมถึงรุ่น Smoothie ด้วยนะคะ เริ่มแรกใส่หลอดด้ายเข้าไปค่ะ แล้วก็ปิดด้วยแป้นครอบหลอดด้ายนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้หลอดด้ายขนาดเล็กก็ใส่แป้นครอบขนาดเล็กเข้าไปนะคะ ให้เหมาะสมกัน นะคะ จูงปลายด้ายนะคะ ผ่านประกับ คล้องด้ายนะคะ แล้วก็คล้องที่หนีบด้ายกลมๆนะคะ ตามลูกศรนะคะ วนตามเข็มนาฬิกาแล้วก็คล้องไปทางด้านขวา นะคะ ตรงนี้ช่องหนีบด้ายนี่จะทำให้ด้ายแน่นนะคะ แล้วก็เอาไส้กระสวยขึ้นมานะคะ ร้อยด้ายจากด้านในนะคะ ออกด้านนอกนะคะ ไส้กระสวยเขาจะมีรูค่ะ ร้อยด้ายผ่านรูตรงนี้นะคะ แล้วก็จูงปลายด้ายเอาไว้นะคะ ใส่ไส้กระสวยไปที่แกนกรอด้ายนะคะ หลังจากนั้นก็โยกไปทางขวานะคะ จูงปลายด้ายไว้ตึงๆนะคะ ตรงๆนะคะ แล้วก็เริ่มเหยียบขาเหยียบช้าๆค่ะ แกนกรอด้ายก็จะเริ่มกรอนะคะ สักพักหนึ่งนะคะ เราก็ตัดปลายด้ายให้ชิดไส้กระสวยค่ะ หลังจากนั้นก็กรอต่อนะคะ เอาให้เพียงพอตามที่เราต้องการค่ะ การกรอไส้กระสวยที่ดีนะคะ เส้นด้ายจะต้องเรียงเส้นกันสม่ำเสมอนะคะ เมื่อกรอไส้กระสวยเต็มนะคะ จักรก็จะหยุดให้อัตโนมัติค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตัดหางด้ายนะคะ แล้วก็ผลักแกนกรอไส้กระสวยออกมาทางด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็ดึงไส้กระสวยออกมาได้เลยค่ะ สังเกตนะคะ การกรอไส้กระสวยที่ถูกต้องนะคะ ไส้กระสวยจะต้องเรียงเส้นสม่ำเสมอนะคะ ใช้มือกดดูก็ได้ค่ะ จะต้องแน่นนะคะ อันนี้ก็พร้อมที่จะนำไปเย็บผ้าได้ค่ะ